โอเคสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้คลิปนี้เดี๋ยวผมมาช่วยแนะนำแบบวิธีแบบลด lag Free Fire ในช่วงนี้นะครับผมก็คือทั้ง lag ทั้งในคอมทั้งในโทรศัพท์เลยใช่ปะ
Tay chân đâu hết rồi nào?
คือบางคนอาจจะปรับแบบราบลื่นไปแล้วก็ตามแบบทำยังไงก็ตามแบบก็ยังรู้สึกหน่วงยังรู้สึก lag อยู่ lag ในที่นี้คือภาพกระตุกหรือว่าแบบอ่าเกมมันหน่วงนะครับไม่เกี่ยวกับ ping นะครับผมไม่เกี่ยวกับ ping ครับ ping นี่คือขึ้นอยู่กับเน็ตแล้วแหละไปกับทีมเซิร์ฟเวอร์นะครับผมหลักๆเลยอัน นี้ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะนี่เป็นคำ
Tay chân đâu hết rồi nào?
แนะนำส่วนตัวจากผมเองที่ผมเล่นแล้วแบบรู้สึกว่ามันดีขึ้นมันลื่นขึ้นหลังจากที่ผมทำแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือ
Tay chân đâu hết rồi nào?
frame rate ที่ผมมา ทุกคนเห็นอยู่ก็คือ frame rate ก็คือ นั่นแหละก็คือ เอฟ พี เอส นั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูในเกมกันนี่คือผมโหลดทรัพยากรเต็มนะเต็มหมดเลยอันนี้ทรัพยากรเต็มหมดเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าต้องทำยังไงนะครับผม หลักๆเลยนะครับอันดับแรกที่เราต้องทำก็คือเราต้องลบทรัพยากรบางส่วนออกที่ ไม่จำเป็น สำหรับบางคนไม่จำเป็นก็คือบางคนจะเน้นลื่นก็คือเอาลื่นไปเลยก็คือทรัพยากรช่างมันนะครับ skin คนอื่นไม่เห็นไม่เป็นไรขอแค่ตัวเองใช้ได้ตัวเองเล่นได้ก็ก็พอแล้วก็มีสำหรับบางคนนะครับผมเดี๋ยวผมแนะนำว่ายังไงนะที่พอห้องแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าความหน่วงมันเป็นยังไงนะครับในคอมก็หน่วงถ้าโทรศัพท์หน่วงคอมไม่เหลือนะครับผมง่ายๆเลย อ่ะเดี๋ยวเข้าห้องนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปในห้องแบบฟรีสไตล์โซนฟรีสไตล์เซิร์ฟนอกคนจะดูเยอะๆหน่อยยี่สิบเอ็ดคนนะว่า frame rate เท่าไหร่ frame rate ที่ประมาณหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบตัวที่ประมาณอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับ เฮ้ยเอาเกียวฟันคนอื่นเหรอวะเกินไปปะโน อ่ะแล้วกูฟันกูยิงไม่โดนอ่ะก็อยู่ frame rate ประมาณเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบนะครับผมอยู่ประมาณนี้อันนี้คือผมโหลดแพ็คเต็มหมดเลยเห็น skin ปืนทุกอย่างทุกคนสังเกตความหน่วงได้ก็คือภาพมันจะแบบ slow slow แบบไม่ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่อ่ะ มันก็จะทำให้แบบบางบางคนอ่ะการเล่นของเราอ่ะมันอาจจะแบบไม่พลิ้วหรือว่าการเล่นอ่ะมันมันไม่ลื่นไหลเหมือนแบบช่วงที่แบบ มันไม่ lag อ่ะเออนั่นแหละครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะออกไปทำให้ดูแล้วกันว่ามันทำยังไงถึงจะ ไม่ lag นะลด lag ลด lag ได้นิดนึงเนี่ยผมช่วยได้ประมาณไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็ช่วยได้เยอะอยู่ในช่วงนี้นะครับผม จนกว่าเกมเขา จะอัปเดตแก้
Tay chân đâu hết rồi nào?
อันดับแรกเลยทุกคนออกมา หน้าล็อบบี้ปุ๊บ
Tay chân đâu hết rồi nào?
ให้ทุกคนกดเข้าไปที่รูปเมฆนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนทุกขั้นตอนเลยผมจะแนะนำทุกขั้นตอนเลยให้ทุกคนดูให้จบหลังจากนี้นะครับผมถ้าไม่อย่างนั้นก็เดี๋ยวมันจะมันจะเอ้ยเฮียแม่งแม่งแพ็กกลับมาอีกแล้วอะไรมันจะกลับมาโหลดเองนะผมจะบอกว่าวิธีปิดปิดยังไงแล้วก็วิธีลบลบยังไงต่อจากนี้นะครับผมก็กดที่รูปถังขยะเลยแล้วก็ลบตรงนี้ออกติ๊กออกนะครับผม อันดับแรกเนี่ยแฟชั่นกดข้างล่างสุดนะแฟชั่นแล้วก็คอลเลคชันนะครับกดตัวนี้เลยตรงเมาส์เนี่ยข้างล่างสุด กดเข้ามากดถังขยะกดติ๊กออกลบตกลง ถังขยะติ๊กออกลบตกลง ลบให้หมดเลย skin ปืนไอ้อะไรเนี่ยคือลบให้หมดเลยนะครับผม อันนี้ถ้าใครที่ ซีเรียสแบบเอ้ยอยากมีท่าทางหรือว่าแบบอยากมีพวกกล่องศพอะไรเนี้ยก็ไม่เป็นไรแต่ว่าผมแนะนำว่าให้ลบไปเถอะเพราะว่าถ้าอะไรก็ไม่จำเป็นสำหรับผมหรอกถ้าเต้นกงเต้นไก่ปักธงอะไรอย่าอย่าไปซีเรียสมันเยอะครับผมถ้าเราอยากลื่นก็คือต้องยอมลบอ่ะอืมแล้วก็คอลเลคชันอื่นๆก็ลบออกไปเลยนะครับผมทีนี้ใครที่อยากได้ลื่นมากๆก็แนะนำว่าให้ไปปรับแบบคุณภาพให้มันเหลือระดับอ่ากราฟิกให้มันเหลือแบบมาตรฐานไม่ก็แบบระดับสูงปิดชาโด shadow ก็ได้นะครับหรือจะปรับราบรื่นก็ได้ใครที่แบบว่ายอมรับการเล่นแบบภาพที่แบบว่าไม่ได้อยู่สูงมากก็ได้ อันดับแรกถ้าสมมติ ว่าเราอยากใส่ชุดที่เราใส่
Tay chân đâu hết rồi nào?
เราเข้ามาตรงตัวละครนะครับ
Đêm nay chúng ta có thuộc về nhau?
อ่ะผิดต้องแต่งตัวโทษที แล้วก็มาเลือกตรงหัวอันนี้แนะนำว่าให้กดตรงรูปเมฆตรงเมาส์นี้เท่านั้นนะห้ามกดตรงนี้นะครับไม่งั้นมันจะโหลดชุดที่เรามีทั้งหมดเลยกดตรงนี้ตรงเมฆโหลดทีละอันนะครับเฉพาะชุดที่เราอยากใส่หรือว่าใส่บ่อยๆอ่ะโหลดแค่นั้นไม่ต้องโหลดเยอะแล้วก็แนะนำว่าโหลดเฉพาะพวกชุดที่แบบว่าไม่มีพวกเอฟเฟกต์ออร่าพวกสักธงสักทองกับพวกแบบเอฟเฟกต์ที่เป็นชุดแบบมีแบบกระพือผ้าคลุมหรือว่าแบบมีค้างคาวอะไรบินออกมาไม่ต้องเป็นใส่นะครับใส่แค่แบบชุดแบบธรรมดาทั่วไปก็ได้อารมณ์ประมาณนี้เดี๋ยวผมใส่ประมาณนี้ แล้วก็ ต่อไป skin ปืน skin ปืนก็ทำเหมือนชุดเลยครับเลือกเฉพาะที่เราแบบว่ากำลังกดใช้งานมันอยู่นั่นเองก็คือติ๊กถูกก็กดดาวน์โหลดแค่ตรงนี้นะครับอย่าไปดาวน์โหลดตรงนี้นะกดดาวน์โหลดแล้วก็กดตกลง ทีละอันนะครับเหมือนเดิมทีละอันเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูเฉพาะ snipe แล้วกันนะจะได้แบบไม่เสียเวลาในการโหลดนะครับผม หมัดอะไรผมก็ไม่ได้ใส่นะระเบิด ice wall ผมก็ไม่ใส่นะผมว่ามันผมรู้สึกว่ามัน มันมันมันรกอะในสายตาผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะผมที่ดู stream ผมบ่อยๆ อ่ะเดี๋ยวมาดูความลื่น มันแตกต่างกันไปเยอะไหมจริงๆในโซนฟรีสไตล์อาจจะไม่ค่อยเห็นผลนะครับเพราะว่าคนมันเยอะแบบเยอะเวอร์เวอร์เวอร์เลยแต่ถ้าเห็นผลจริงๆก็คือตอนที่เราลง rank หรือว่าลงแบบแผนที่เกาะสวรรค์นะก็คือแบบแผนที่ใหญ่ๆอ่ะมันจะเห็นผลได้ดีเลย มันจะลื่นขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งตอนนี้คนจะเท่าไหร่นะผม frame rate จะแบบว่าภาพจะดูหน่วงไหม อันนี้หลังจากออกห้องไปทุกคนแบบว่าอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนนะแต่เอาห้องไปเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงว่าต้องทำยังไงนะผมยังเหลืออีกขั้นตอนนึงจ้ะ เนี่ยทุกคนสังเกตดูว่ามันมันจะแบบ มันก็ยังหน่วงอยู่แหละแต่ว่ามันก็ดีขึ้นอ่ะแต่ว่าข้อเสียคือเราจะไม่เห็น skin ชุดเขาหรือว่าจะไม่เห็น skin ปืนเขาถ้าเขาไม่ได้แบบใช้ skin ปืนเหมือนเราหรือว่าไม่ได้ใช้ชุดเหมือนเราที่เราโหลดเอาไว้อ่ะเออประมาณนั้นแหละก็สังเกต frame rate ขวามือข้างล่างได้นะครับผมก็ ผมรู้สึกว่ามันมันหน่วงน้อยลงสำหรับส่วนตัวผมก็คือหน่วงน้อยลง หน่วงในแบบที่ว่าเล่นได้นะผมไม่ไม่ถึงกับแย่ขนาดแบบว่าเอ้ย มึงแบบมึงแหลกเกินอ่ะจนกูแบบเล่นไม่ได้จนแบบว่าภาพแบบค้างไปเลยก็มีอะไรเงี้ยยิงไม่ออกไปเลยก็ได้อะไรเงี้ย นั่นก็แบบว่าพอเล่นได้นะ มันอย่างนี้ก็ตายครับ อ่ะเดี๋ยวออกไปดูหน้าล็อบบี้เลยดีกว่านะครับผมกดออกไปเลยแล้วก็ให้ทุกคนดูให้จบแล้วค่อยไปทำกดออกปุ๊บ ออกมาแล้วใช่ไหมให้ทุกคนสังเกตที่ปุ่มบนเลยกดมาปุ๊บแล้วก็กดหยุดให้เร็วที่สุดนะครับผม ไม่งั้นมันจะดาวน์โหลดเออก็กดแค่ตัวนี้แหละทีนี้มันก็จะไม่ไม่ยอมดาวน์โหลดอีกแล้วก็ไม่โหลดอีกเลยถ้าเราไม่กดดาวน์โหลดตรงนี้เพิ่ม นะครับแล้วก็สำหรับใครที่เพิ่มเติมสำหรับโทรศัพท์ใครคนไหนที่แบบว่ามันชอบโหลดทรัพยากรทุกครั้งที่เข้าเกมใหม่นั่นเป็นเพราะว่าโทรศัพท์ของเราอ่ะมันมีแอปพวกทำความสะอาดเครื่องแอปทำให้เครื่องแรงขึ้นที่ติดมากับเครื่องหรือว่าโหลดมาแนะนำว่าเลิกใช้ไม่ก็ลบทิ้งแม่งไปเลยนะผมจะได้ไม่ต้องแบบโหลดทรัพยากรแบบทุกเกมใหม่หรือว่าเกมบางเกมเพราะว่ามันจะมองว่าเป็นแบบไอ้ cache เกมที่เราโหลดเนี่ยไอ้ดาวน์โหลดเนี่ยมันจะมองว่าเป็นขยะมันก็เลยลบทิ้งนะครับพวกแอปอ่าทำความสะอาดเครื่องก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วผมสำหรับใครที่ไปโหลดเอ้ยใครที่ลองใช้แบบวิธีที่ผมแนะนำแล้วมันลื่นขึ้นหรือว่ามันไม่ดีขึ้นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้อันนี้คือแนะนำทั้งทั้งในโทรศัพท์แล้วก็ทั้งในคอมเลยในช่วงนี้เนี่ยผมก็ใช้วันนี้ไปก่อนแล้วกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับที่ชอบนะครับบ๊ายบาย